แค่นี้นะครับ มันก็จอดเลย มันก็หยุดโหลดเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอนที่โหลดเสร็จเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราไม่เล่น Free Fire นะ เกมกูหายไปหมดหน้าเลย คือผมกันรับไปเยอะมากจน จนเพื่อจะโหลด Free Fire นะครับอ๋อ คอนเน็ตเทอร์แล้วอะไรวะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตกู อินเทอร์เน็ตกูเป็นไร เฮ้ยเชี่ยเมียบอกแล้วว่าอินเทอร์เน็ตกูไม่เล่นไม่ได้ โอเคนะครับ เฮ้ยถึงแล้วเหรอพี่แม่ เออเด็ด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 
อะไร อะไรอยู่ออสเตรเลียอยู่เลย
โอ้โอ้ อ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ Free Fire ไม่ต้องโหลดนึงแล้วล้มเลิกล้มเลิกล้มเลิกไปเลย
ของฟิวก็มีอยู่แล้วอ่ะขอฟิวคอฟิลมิเตอร์อ่ะ
เออดูแล้วเขาเขาจะไปโหลดเข้าไอดีเดิม เขาจะไปโหลดเข้าไอดีอีกไอดีนึงไอดีนึงนะครับ ผมมันโคตรโปรอะ เฮ้ยเก็บได้อีกแล้ว ดู เกียรอัปเดตรถติดตั้งใหม่ เดี๋ยวผมมานะครับ ผมขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับคูณสิบไปเลยนะครับ ไม่งั้นใครเห็นเฟซผมนะ
เป็นรักสลาย
ผมเช่าเฟซคนอื่นมาเล่นนะครับ
มีเธอแม้ คงเป็น ไป อาจเป็นสาว
นี่ นี่นี่เฟซผมนะครับ
เลี้ยว
นี่ครับเฟซผมที่เช่าคนอื่นมาเล่น
ลง ลอยอยู่บนดอย
เด้อ
ที่เป็นนมน้อง
มันสุดยอดนะครับ
ช่วยเขา จะฉันได้ ลอยลอยลง มีผู้หญิงเป็นร้อยผู้ชายเป็นหมื่นแต่
อืม
เธอเลือกคนอื่นเขียนความคิดลงในกระดาษ เป็นคนสวยแต่ใจสะอาดจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน เธอมีแต่
จะมาแกโทรมาวะ ก่อนจะต้องกดอีกทีนะครับแล้วก็จะมาอีกเลยนะครับ ก็โหลดเสร็จแล้ว สร้างถึงไหนแล้วอ่ะ
เธอฟิวก็จะไปตีอ่ะ
อืมโอ้ก็ก็เลยเวลาเดียวกัน อีเหี้ยก็ต้องมีเข้าที่อยู่ได้อยู่นี่เว้ย เอา เฮ้ย ซึ่งผมจะพูดในดีได้ไหมครับหรือว่ามันให้เล่นใหม่ในดีเดิมที่ผมเคยสร้างไว้สร้างไว้ก็อยู่ด่านออสเตรเลียนะครับ แต่ดีนะมันก็ไม่ได้อ่อนมาแล้วนะครับผมก็น่าจะโดนโจมตีครับน้องๆ ก็ยังโดนโจมตีนะครับ เล่นไป ส่วนใหญ่นะครับเชอะฝรั่งนะครับเขาจะชอบผู้เยี่ยมชมนะครับเพราะเขาไม่ค่อยเล่นเฟซกันนะครับ ฝรั่งก็ไม่ชอบเล่นเฟซกันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับน้องๆไอดีเทพผม ที่ผมเป็นไอดีลับนะครับ ผมไม่เคยเอาคลิปมาลงนะครับไอดีลับเลย ไอดีลับนะครับ จะบอกใครนะครับไอดีลับผม แต่คลิปนี้ผมจะมาเปิดเผยไอดีลับผมครับ ไอดีนี้แม่ง มีแค่นิดเดียวครับ ไอดีของเขาไอดีลับ อันนี้ครับเพื่อนผมก็จะกันนะครับ
ผ่านไม่ได้อีกแล้ว เพราะมีการสัญจรไปมาของชาวบ้านใช้เส้นประจำ
ไม่ มันมีเกมกับตั้งหลายเกมนะครับ
ตรงนั้นต้องทำทางกั้น
วิ่งตั้งหลายเกมลอยมาเต้เลย
คือมาตรฐานเลยครับต้องมีเจ้าหน้าที่ ป้อมยามตรงนี้เลย
ไปทั่วก็มารู้
สั่งการนะครับ นายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ขอความร่วมมือชาวบ้าน ทัศนวิสัยตรงนี้ ผมจะตัดต้นไม้ให้หมดทั้งสองฝั่ง ก็อาจจะเอาไม้กั้นสำรอง มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมพูดตรงๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
โอ้ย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 ก็เป็นไม่ได้ครับ โอเคนะครับแล้วก็ อ่าฮะ โจมตีนะครับแต่มันไม่แต่มันแต่มันไม่ยอมสร้างครับ กดค้างเพื่อโต้สปินรู้แล้ว อืออือ โอ้ยมันก็มา เราก็บักนะครับ ขึ้นใช่ไหม อืมไม่มีจังวะ โอ้ย โอเคนะครับ ก็จะโจมตีคนสูงๆนะครับ
เอาพี่ด่านอะไร
อยู่ด่านออสเตรเลียนะ
โอ้เลยพี่อีกแก
อยู่ด่านอะไรเหรอ
ออสเตรเลียนี่แหละ
เอ้า เอ้ยมีทัวร์นาเมนต์เลย เด้งขึ้นยังไงทัวร์นาเมนต์อะ
พี่ทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่ดูให้พี่ดิ
รางวัลใหญ่สี่พันสปินที่แป้งไปดูดิ
เออพี่เท่าไหร่ดูดิ มีพี่ไหม
ไม่ มันมีแต่ไอ้ฝรั่ง ต้องต้องดูเอา เอาไว้
อยู่ที่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ยเก่ง โอเคนะครับ ก็โจมตีกรีดวันนี้เก่ง มันของตาจอวครับ เอาให้ ผมก็ยังไม่เคยได้ได้ป้อนเลยนะครับ โอเคครับผมก็ต้องเปลี่ยนคู่นะ ผมเลือกนะครับ ผมเลือกเกย์ อืม อืมหมดฮะแล้วก็จะดื่มมันเลยนะครับ อืมก็ไม่เคยได้หมูเลยนะครับ นี่ผมเล่นมานะครับ ตอนนี้ผมไม่เคยได้หมูอะ แบบได้แต่ค้อน ค้อนที่ไม่ต้องการค้อนเพ
ราชการประวัติก็มี มีนะครับ ที่หายสาบสูญเลย ใช่ครับ ก็นี่ก็เป็น คน ผมทำ
ไม่ใช่ โอ้เลยด่านแล้วเหรอ ไม่บอกเดี๋ยวไปหา
แล้วน้องฟิวก็จะทุบพี่
ทุบมันก็ว่าก็ไม่ทุบหรอก
ใช่เหรอ
อืม ที่เกิดทุบทุบมันก็มีโลก
เนี่ยเห็นไหมน้องฟิวได้บ่นพี่
ก็ไม่อยากจะโม้ครับได้ปั้นคนจะเป็นล้าน มีใครจะได้ปั้นเยอะเท่าพี่ไหมครับ ได้มาอีก ยังไม่พอนะครับได้มาอีกสามล้าน
เออจำไว้
โอเคนะครับ
จำไว้
ไม่ได้ตั้ง
จำไว้ฟิวจำไว้
โอ้ โหสามสิบมีใครได้ปั้นเยอะเท่าพี่ไหมครับ
โอ้โหพี่ปล้นห้าสิบล้านไม่อยากจะโม้
อ๋อห้าสิบล้าน พี่ไปกูได้ป้อนไอดีกู
ปล้นเลยปล้นเลย
ไอ้มันอย่าอย่าจะสปินเดี๋ยวมันคูณหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันคูณหนึ่ง นี่ไปเดี๋ยวมันคูณหนึ่ง เอาคูณหนึ่งแล้วมันกูจะหมดไอ้สัสมันกูจะหมด
หมดก็เติมใหม่ดิสปินอะ
เติมไม่ได้กูไม่รวย มีคนโจมตี ก็ไม่อยากจะโม้ครับมีคนโจมตีบ้านพี่แล้วมันไม่ เอาวัด วัด มาเรีย เกือบผ่านแล้วท่านผู้ชม ก็โบนัสรายวันไปนะครับ เจ็ดสิบเอ็มแม่งกูแม่งจะกรีดให้ดูเลยคลิปหน้า เนี่ยครับมีใครได้เจ็ดสิบเอ็มไหม
อะไรอะ
ในวันเดียวอ่ะไม่ไม่มีใครได้เจ็ดสิบเอ็มหรอกครับในวันเดียว
เจ็ดสิบล้านอะดิ
เออเจ็ดสิบล้านมีใครเคยได้หรอกสุ่มแม่งครั้งเดียวมั้ย
พี่เคยได้ห้าสิบล้านก็
อ๋อ บอกทำไม
แต่เจ็ดสิบล้านพี่ไม่เคยได้
เจ็ดสิบล้านไม่มีใครเคยได้อะไอ้สุ่มอ่ะใคร
มี น้องฟิวลองไปดูใน YouTube ดิ
เจ็ดสิบล้านที่มันสุ่มสุ่มสุ่มไอ้โบนัสรายวันอะไม่มีใครเคยได้หรอก
เออนั่นแหละลองไปดูดิใน YouTube อะอะไรอะ
<laughs> เกือบผ่านแล้วท่านผู้ชม ก็โบนัสรายวันไปนะครับ เจ็ดสิบเอ็มแม่งกูแม่งจะกรีดให้ดูเลยคลิปหน้า เนี่ยครับมีใครได้เจ็ดสิบเอ็มไหม ในวันเดียวอ่ะไม่ไม่มีใครได้เจ็ดสิบเอ็มหรอกครับในวันเดียว
เจ็ดสิบล้านอะดิ
เออเจ็ดสิบล้านมีใครเคยได้หรอกสุ่มแม่งครั้งเดียวมั้ย
พี่เคยได้ห้าสิบล้านก็
อ๋อ บอกทำไม
แต่เจ็ดสิบล้านพี่ไม่เคยได้
เจ็ดสิบล้านไม่มีใครเคยได้อะไอ้สุ่มอ่ะใคร
มี น้องฟิวลองไปดูใน YouTube ดิ
เจ็ดสิบล้านที่มันสุ่มสุ่มสุ่มไอ้โบนัสรายวันอ่ะไม่มีใครเคยได้หรอก
เออนั่นแหละลองไปดูดิใน YouTube อะ
<laughs>
ทำไมต้องตีบ้านพี่ด้วย แล้วพี่ตีบ้านน้องฟิวได้ไหม น้องฟิวก็ตีคนที่ตีน้องฟิวดิ มาตีพี่ทำไมอะ
คนที่โจมตีไม่มีเออไม่เสร็จแม่งเสียงแม่งยังเฟี้ยว เม็ดซัดเม็ดซัดเลย เสียงแชทแม่งอย่างเฟี้ยวเม็ดซัดเม็ดซัดเม็ดซัดเลย กระปิ้นเอา ขอโจมตีคนที่มาโจมตีบ้านผมก่อนนะครับ ใครโจมตีไอ้ นี่ อยู่นะครับมันไม่ยอมสร้าง อะ ดู มันไม่ยอมสร้าง เดี๋ยวหนึ่งมาห้าว โจมตีดีคนนี้แล้วกัน โจมตีดีเพื่อนกูแล้วกัน อือหือ เลิกกูเกลียดเลิก ไอ้ที่บอกว่าไอ้ลงไอ้โลดมีโอกาส มีโอกาสได้ได้ เคยบอกว่าโลดมีโอกาสได้โทเค็นเยอะขึ้นแม่งไปคิดใหม่ อี พี นี้แม่ง ก็จะ เข้าอีกด่านหนึ่งให้ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะไปเข้าไอ้น่ะต่อไปให้ได้นะครับ ผมก็เก็บไปแล้วนะครับ โอเค อี พี นี้แม่งก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน บายนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วิดัตนะครับ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
น้องฟิวอยากเป็นยูทูบเบอร์